ค่ะนะคะมื้อนี้กะวันที่1 พฤศจิกายน
พูนะ
2554บัวทิพย์พารวยทาล่องทารวยมีโอกาสแวะมาหาพี่น้องอยู่ทางบ้านโน่นคูน บ้านทุ่นลวงทอง ตำบลโพ
สมุนโพค่ะ
อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะคะอยู่กับแปลงหน้าเขาของคุณแม่โพสีจำปาเรืองซึ่งตอนเขา อายุได้เดือนกว่ามีโอกาสแวะมาเบิงตอนนี้กำลังสีเกียวแม่นบ่คะแม่
ค่ะ
ค่ะซึ่งอยู่กับคุณแม่โพสีจำปาเรืองและก็
ค่ะ สะไพ
<laughs> พี่ประไพศรี นาลีนะคะ
ค่ะ
ค่ะเห็นห่วงเขาจังสี่นะคะอันนี้เป็นเขา
อุบลสอง
อุบลสองค่ะ
อุบล2นะคะแล้วก็แต่ละห่วงนี่รู้สึกว่าสีเงานะคะเม็ดเขาจะเต่งบ่สมบูรณ์ทุกเม็ดนะคะแล้วก็อยู่กับคุณแม่โพสีนะคะแม่คะเป็นเห็นจังสี่แล้วเป็นยังไงนั่งกับปีที่แล้วมันแตกต่างจังใดคะ
แตกต่างอยู่ค่ะ
ว่า
อ่านว่าปีที่แล้วแม่นบ่ล่ะตัวสะกกสูงขนาดนี้แม่นบ่ล่ะคะ
ค่ะ
มันก็ต้องล่มแม่นบ่ล่ะล่มลงไปเลยเด้อค่ะแต่ว่าห่วงก็บ่งามถึงขนาดนี้ดอกค่ะปีนี้มันเขาก็งามห่วงก็ใหญ่กกก็แข็งแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อปีที่แล้วนี่คือเขาล่มตลอดทุกปีที่ใส่เคมีมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้บนพื้นที่ทั้งหมดนี่หน้าของแม่มี10ไร่เห็นบ่คะก็คือเอาบัวทิพย์มาใส่10กระสอบ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ครั้งเดียว
ค่ะ
รอบสองบ่ได้มาใส่เลย
บ่ค่ะ ประหยัดค่ะ
<laughs> ประหยัดเพราะว่าเราก็สิลองเบิ่งหน้าแม่นบ่คะว่าเอ๊ะเป็นปีแรกนะคะที่
ค่ะ ค่ะ
เอามาใส่นะคะแล้วก็ผลผลิตมันสิได้หลายกว่าทุกปีบ่ที่ใส่เคมีแม่นบ่คะหนึ่งต้นทุนปุ๋ยลดแม่นบ่คะและก็เห็นห่วงแล้วชื่นใจเนาะคะวันนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาตอนนี้ก็สูงนะคะนี่ค่ะว่าลงไปยืนนะคะแล้วก็บางโซนนี้ไปกระมิดหัวเลยนะคะพี่ค่ะ <laughs> เป็นผู้นำอีกท่านหนึ่งนะคะที่เอาบัวทิพย์มาใส่ครับเพื่อนกัน
ค่ะ มาใส่ก่อนคือได้อันสุนิยานารีแหละค่ะก็เห็นว่าเพิ่นงามก็แล้วมาใส่ค่ะ
ค่ะ เห็นห่วงเห็นเม็ดเขาแล้ววันนี้อันนี้สิใส่รถเกียวมันบ่คะ
คนเกี่ยวค่ะ
ใส่คนเกียว
ค่ะ
นะคะนี่ค่ะว่ายาวสุดลูกหูลูกตานะคะเปรียบเทียบพี่น้องเกษตรกรเฮาได้เห็นหลายท่านที่ยังบ่กล้าใส่ยังบ่กล้าทดลองนะคะเฮาอย่าปล่อยโอกาสผ่านไปแม่นบ่คะแม่
ค่ะ
ปีหน้าฟ้าใหม่ยังทันแม่นบ่คะ
ค่ะใส่อีกพี่พะ ผู้ใดบ่เคยใส่ก็เบิ่งแล้วไม่ใส่บ้าน
มาเบิ่งเอาแม่นบ่คะ
แล้วสิฮู้แล้วเนาะ
นี่ล่ะค่ะบัดเกี่ยวสิเดี๋ยวปุณณาสิถาโทรมาถามเด้อแม่เด้อนะคะว่าสิได้เขาจักสอบนะคะและก็ผลผลิตจะได้เพิ่มกว่าทุกปีหรือไม่แต่เห็นห่วงนี้เห็นเม็ดเขาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ว่ามันสิได้เพิ่นหลายกว่าอยู่แล้ว
โอ้นะคะหนักนะคะแต่ละห่วงนี่หนักนะคะ
ค่ะ
พี่ มีหยัง เห็นแล้วหน้าพี่น้องเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
มันก็อันงามแล้วค่ะ
<laughs> ทุกปีงานจังซี่บ่พี่
<laughs> บ่ค่ะ
บอนบ่คะ
แต่มันก็โล่มเนาะห่วงบ่แข็งบ่ต้นบ่แข็งค่ะ
มาเห็นนั่นอยากมาคู่มือเลยค่ะ
บ่คะ <laughs> อยากมาเบิ่งแม่นบ่คะ
อยากมาเมืองค่ะ
โอ้เห็นเขาแล้วออนซ่อนเนาะค่ะเนาะว่าเป็นทุ่งรวงทองสมกับหมู่บ้านทุ่งรวงทองแม่นบ่คะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้บ้านนี้บ้านหยังแม่ หน้าของแม่อยู่บ้านหยังเนี่ย
หมู่7ค่ะ
หมู่7บ้านทุ่งรวงทองคือกันบ่คะอ๋อตำบลโพอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะค่ะ ค่ะ
พี่น้องเขาผ่านไปผ่านมาเขาได้แวะมาเบิ่งนำบ่เนี่ย
มันอยู่เลิกติล่ะค่ะ
มันอยู่ในค่ะมีผู้เขามาเบิ่ง
อ๋อมันอยู่ในไม่มีใครเขามาเบิ่งเขาก็ถามว่าหน้าเจ้างามอีหลีบ่ว่าติ
ค่ะ แล้วก็ถามข่าวซื่อๆเออเขาถามซื่อๆว่าหน้างามอีหลีอยู่บ่หรือเว้าเล่นก็ว่างามไปเบิ่งติล่ะเขาเพราะว่าโอ๊ยขี้ต้มมันหลายบ่เข้าดอกเพิ่นว่า
<laughs> แต่ว่าตอนนี้บ่มีตมแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออมาเบิ่งโลดบัดนี้ต้มบ่มีดอกบัดนี้มาเบิ่งห่วง
ค่ะนะคะตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงๆนะแดดเที่ยงค่อยๆบ่ายเนี่ยจักหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสแวะมาก็เลยขออนุญาตนะคะมาถ่ายทำวิดีโอมาถ่ายรูปนำ
ก็เห็นมันก็อยากมาดูเลยค่ะ
ค่ะ
เห็นเขา
ค่ะ ซื่นใจเป็นบ่คะ
ค่ะ
ว่าปีนี้ปีทองเกษตรกรทำน้ำเนาะแต่ว่าหลายหมองเขาน้ำท่วมอยู่ก็เห็นใจเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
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 ค่ะนะคะแถบนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะฟ้ายังบันดาลให้อยู่นะคะ <laughs> สวรรค์บันดาลให้มาเจอบัวทิพย์น้ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่สิได้เขาเต็มเหล่าน้ำเนาะพี่เนาะค่ะ
ก็ว่า ตับอิดก็ว่าสิเศร้าใส่เด้อันหัวหน้า
แบบมันออกมาบ่
บัดเห็นออกมามันบ่ล่มก็เลยว่าสิติดตามอีกนะคะ
อ๋อทั้งนี้เศร้าใจมันเป็นยังไงคะ
ก็ว่ามันคือบ่คืนว่ะ
อ๋อคือครั้งแรกตอนวานเทือแรกแม่นบ่คะเพราะว่าเป็นปีแรกแล้วก็ตอนครั้งแรกเพิ่นปรับสภาพดิน
ค่ะ ค่ะ
คือบัวทิพย์เฮาสิทำงานศาสตร์ในจังหน่อย
ค่ะ
ปุ๋ยยังพันละลายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้นเขามันก็ครั้งแรกนี่พามันจมปอดแปดเบิดแล้วบ่คะ <laughs> อันนี้ก็
ค่ะ
โอ๊ยบ่เป็นดอกบ่เป็นดอกโอ๊ยบ่เป็นดอก
มันบ่คืนนะค่ะ
ค่ะ
แล้ว
นะคะเพราะว่าใจบ่ดีแล้วใจบ่ซื่นแล้วนะคะเพราะว่าหลายๆที่ที่ไปเจอมานะคะปุณาก็อธิบายว่าใจเย็นๆนะคะถ้าเบิ่งวัดย่ามพุ่นละบัดย่ามปุ๋ยทำการทำงานเต็มที่นะคะเขาสิแตกกอออกห่วงมัน
ค่ะ
ค่ะ
สิเป็นตอนนี้กลายเป็นพันธุ์ดูร่วงแม่นบ่คะ
ค่ะ
บ่แม่น
ก็เลยคุยกันน่ะนะค่ะบัด
อันไหนคะ
สิเอาคือเก่านั่นละ
<laughs> ก็ต้องขอพูดนำนะคะค่ะเนี่ยเป็นพันธุ์ดูร่วงบ่แม่นพันธุ์ดูใบนะคะมองไปทางใดก็งามนะคะห่วงเรื่องอลามนะคะเป็นทุ่งรวงทองนี่มื้ออื่นสิเกี่ยวแล้วแม่นบ่คะ
ค่ะ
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 ค่ะนะคะเดี๋ยวปูหน้าตามเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ก่อนจากล่าวันนี้ค่ะ1ต้นทุนปุ๋ยลด2ใส่เพียงแค่10สอบเพราะว่าติล่องเบิงใส่
ค่ะ
ค่ะ
รอบเดียวบนพื้นที่10ไร่แต่เห็นห่วงเขานี่งามกว่าทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะเขาบ่ล่มอีกนะคะถึงแม้จะสูงนะคะนั่งตั้งตรงเขียวงามใบยังเขียวอยู่นะคะ
ยังเขียว
ใบยังเขียวนะ
แต่หัวเขาเหลืองหุ้ย
ห่วงเขาหักเหลืองนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าใส่เคมีนี่
สีทองล่ะ
เครื่องใบทั้ง
ล่มแล้วค่ะ
ล่มแล้วนะคะใบกับเหลืองอันแห้งหมดแล้วแม่นบ่คะ
ล่ม ล่มค่ะ
ค่ะ
กรอบแล้วแต่เฮายังเขียวงามใบยังตั้งตรง
ทุกปีนี่มีแต่สิก้มอย่างเดียวนะหัวหน้า
กลมเกลียวแม่นบ่คะ
ก้มมันล่มนี่พี่ค่ะ
กลมมันล่มไปเลย
มันล่ม
อ๋อ
ปูไปเลยนะคะ
คือมันสิล่มพับไปเลยเห็นบ่คะแต่ว่านี้
เขาก็เสียได้บ้านเขามันก็เสียมันเน่า
เขาก็เสีย
อ๋อจ้ะจ้ะแต่ว่าตอนนี้คือ บ่ล่มแม่นบ่คะ
บ่
บ่แม่นว่าบ่ล่มมีเป็นบางโซนอยู่น้อยๆ
มีบางโซนอยู่
มันก็บ่แม่นหมด
แนวกะล่มเนาะ
เทิงล่มน้ำเพิ่งเพิ่นหนักห่วงน้ำ
ค่ะ
พันดูรวง <laughs> นะคะ
นี่คันมันเป็นคืออัน
คันมันปกตินี่สิปูไปเลยเลยค่ะ
สิปูไปเลยได้นี่ปกติสิปูเลยได้เนี่ย
ฟังนี่เป็นหน้าเขาของแม่แตงอ่อน
ค่ะ
นะคะนี่เขาหอมมะลิ105นี่ก็งามสูงนะคะลงไปยืนนี่ว่ามิดหัวแล้ว
ท่วมหัว
มิดแล้ว
นะคะทุกปีนี่ว่าล่มแล้วนะคะ
ล่ม
แต่นี่ก็งามนะคะเดี๋ยวสิได้สัมผัสนะคะสัมผัสแม่โพสีก่อน <laughs> ค่ะ
ลมบ่ยังพอตรวจแล้วคุปี
ที่ลุ่มขนาดรถเกี่ยวเขายังไม่จะเกี่ยวเลยเด้
ค่ะเห็นจะ อ๋อเขาว่ามันเกี่ยวยากเป็นหรอคะ
มันเกี่ยวหญ้าเขามันล่มเขามันเกี่ยวหญ้า
มันล่ม
ค่ะนะคะเชิญค่ะมันแดดห่อนน้ำหนักขึ้นมา <laughs> ค่ะนะคะก่อนจากลาวันนี้ มีหยังอยากฝากบอกเป็นข้อคิดให้พี่น้องเกษตรกรเท่าน้ำขออภัยน้ำนะคะมื้อนี้มาแดดเที่ยงๆแดดร้อนๆนี่แหละค่ะทายกันบนแดดเท่านั้น <laughs> เชิญค่ะ มีหยังอยากฝากบอกพี่น้องเกษตรกรเท่าน้ำคะ
พี่อันคันไผว่าหัวมันงามจากหัวมันงามก็มาเบิ่งคันว่าคันเห็นผลแล้วปีหน้าก็เอาเหมือนกันเด้อ
ค่ะ
ก็สิว่าบ่เชื่อก็เด้
ซื้อพอเจ้าบ่บอกเด้อโอ้ยเขาบ่งามนึงบ่ฮู้บอกอยู่ใส่ปุ๋ยหยังพอเจ้าบ่แม่นใส่บัวทิพย์มาล่ะ
ค่ะเดี๋ยวสิหาว่าร้อยใส่ผู้เดียวว่าย่อมบอกหมู่สันเนาะ
งามเขางามบ่ฮู้บอกบ่ว่าใส่ปุ๋ยหยังพอเจ้าว่า
ต้น
แต่งอพอใส่ปุ๋ยบัวทิพย์นี่ล่ะ
ลำต้นมันแข็ง
ค่ะนะคะนี่ค่ะขอคิดนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรเฮาแถวบ้านโพแถวโน่นย่างแถวทุ่งร่องท่องนะคะและแวกใกล้เคียงสนใจอยากได้เนาะพี่เนาะ
ก็มาเบิ่งถามก็ติดต่อพญาโกก็ได้ดอกผู้เพิ่นนั่นไปประชุมผู้เพิ่นอันเขาอันนั้น
ค่ะ ค่ะนะคะติดต่อพี่สุริยะหรือว่าท่านผู้ใหญ่โพจำปาเรื่องก็ได้นะคะค่ะมื้อนี้ก่อนจากลาโยงที่โป้ให้บัวเทียบได้บ่คะทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
เยี่ยมบ่คะ
เยี่ยมจริงๆค่ะ
เยี่ยมค่ะ
<laughs> ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ว่าอันใส่เพิ่นนะเขาว่าจะใส่หลาเขาบอกว่าใส่ตะกบกบผลห้าเพิ่นนะเพิ่นใส่หลาเพิ่นมันใส่เพิ่นนะเอ้าก็บ่ฮู้แล้วเนาะเว้ยว่าซั่นดอก
แต่ว่า
ค่ะ
เขาก็ใส่ตาเขาใส่ได้ล่ะก็เลย
หน้าผู้ใหญ่โก้นั่นว่าแต่เพิ่น
ค่ะ
งามงามเลย
เลือกกำนันนั่น